สวัสดีครับพบกับรายการครัวคนหิวครับผมเชฟโอ๊ต Starving Time ครับผมมีเมนูเด็ดมาฝากครับเป็นสไตล์ street food แบบเกาหลีหน่อยก็คือเครปชีสกรอบมาม่าเกาหลีครับวิธีทำจะเป็นยังไงติดตามชมกันครับ พอใส่น้ำมันลงไปแล้วนะครับเราก็จะใส่หอมใหญ่ตามลงไปเลย ต่อไปนะครับเราก็จะตั้งน้ำให้เดือดจากนั้นก็ใส่เส้นมาม่าเกาหลีลงไปครับหลังจากที่เส้นคลายตัวพอนุ่มแล้วนะครับเราก็ตักขึ้นมาเลยจะมาคลุกกับซอสในชามกันครับจากนั้นนะครับเราก็ใส่เครื่องปรุงที่เป็นซอสของเขาลงไป เริ่มแรกนะครับเราจะตั้งกระทะให้ร้อนจากนั้นก็โรยชีสลงไปเลยครับให้ทั่วๆให้เวลาเขาละลายแล้วออกมาเป็นแผ่นเลยนะครับ พอชีสเราไหม้ขอบแบบนี้แล้วนะครับเราก็จะใส่มาม่าเกาหลีที่เราทำไว้ลงไปเราจะทำฝั่งเดียวนะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะพับกลับเข้ามาจากนั้นก็ใส่เนื้อบูโกกิที่เราทำลงไปครับตามด้วยปูอัดฉีกสักหน่อยแล้วก็ โรยๆให้ทั่วครับกับอย่างสุดท้ายขาดไม่ได้เลยอย่างเบคอนเท่านี้นะครับแล้วเราก็ค่อยๆเลาะแผ่นมาแบบนี้นะครับ แล้วนี่ก็เสร็จเรียบร้อยครับ street food สไตล์เกาหลีกับเครปชีสกรอบมาม่าเกาหลีนะครับวิธีทำง่ายมากๆแบบนี้ลองไปทำตามกันดูครับ